อย่างพี่ฟรีนแล้วก็น้องเบกกี้กันค่ะทุกคน ก็จริงๆต้องยอมรับว่าตลอดปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ผลงานของน้องเนี่ยคือสร้างชื่อเสียงนะคะ แล้วก็พิสูจน์ฝีมือเอาไว้แบบมากมายเลยทีเดียวทำให้ในปีที่ผ่านมาค่ะ ทั้งคู่เนี่ยควงแขนกันกวาดรางวัลนะคะ จากเวทีต่างๆ กลับบ้านแบบล้นมือ
ครับ
มีกันแบบล้นตู้กันไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เรียกว่าเปิดความปังต้อนรับปี 2024 ค่ะ กับการกวาดถึง 4 รางวัลนะคะ จากกิจกรรมโหวตค่ะ สนุกสุดจัดที่สุดแห่งปี 2023 นั่นเอง นี่ก็เป็น 4 รางวัลแม่นะคะ ก็จะมีรางวัลคู่จิ้นที่สุดแห่งปีค่ะ เป็นของพี่ฟรีนแล้วก็น้องเบกกี้นะคะ ชนะด้วยคะแนนโหวต 55%นะคะ แล้วก็รางวัลซีรีส์ที่สุดแห่งปีค่ะ เป็นของทฤษฎีสีชมพูค่ะ ชนะด้วยคะแนนโหวต 55%เช่นกันนะคะ แล้วก็มีรางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปีค่ะ เป็นของพี่ฟรีนสโลชานะคะ ชนะด้วยคะแนนโหวต 71%ค่ะ และรางวัลภาพยนตร์ไทยที่สุดแห่งปีเป็นของ Long Live Love นะคะ ชนะด้วยคะแนนโหวต 54% โอ้โห พลังรัก พลังโหวตนี่คือแน่น ๆ เลยนะแม่ มีกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ทำเอาแฮชแท็กนะคะฟรีนเบควินสนุก 2023 ค่ะ ขึ้นเทรนด์ X อันดับที่ 1 นะคะ ตามมาด้วย keyword ค่ะฟรีนเบคกี้ Sweep for Awards นะคะ ที่อันดับ 2 นั่นเองเป็นยังไงแม่จ๋า
เรียกว่าความปังเกินต้านนะ
ปังจริง ๆ แล้วผลงานนี่ขนาดแบบว่าเป็นของปีที่แล้วอะแม่ยังขนาดนี้แล้วเดี๋ยวคุณดูนะ ปีนี้น้องมีอีกแบบหลากหลายเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะสามารถโกยรางวัลกลับบ้านได้อีกกี่สิบกี่20กี่30 รางวัล เดี๋ยวเรามารอดูกัน ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งคู่ด้วยนะคะ เห็นแล้วว่าตั้งใจมากตั้งใจทำทุกอย่างจริงๆ แล้วก็รางวัลนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเนาะที่เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่การันตีฝีมือได้อย่างดีเลยค่ะ
Okay.